สวัสดีครับท่านผู้ชม <coughs> ที่รักและเคารพทุกท่านครับ พบกับรายการเป็นปากเป็นเสียงครับทาง SSK New TV ออนไลน์หนังสือพิมพ์สกิดข่าว วิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ วันนี้เราพบกันวันที่ 9 เมษายน 2563 นะครับ เมื่อวานนะ ผมได้ไปพบแพทย์ ตามที่ได้นัดในรอบนะฮะ รอบละ 4 เดือนรอบละ 5 เดือนเนี่ยนะเพื่อตรวจสุขภาพประจำนะครับประจำก็ได้รับบริการจากเจ้าหน้าที่จากพยาบาลจากคุณหมอเป็นอย่างดี นะของโรงพยาบาลศูนย์ลำปาง ก็เป็นที่น่าชื่นชอบชื่นใจ สำหรับผู้ไปใช้บริการหรือว่า ผู้ไปขอความช่วยเหลือจากคณะแพทย์และพยาบาลรวมทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆ ปรากฏว่าเมื่อวานนะฮะเราก็ตื่นแต่เช้านะครับอดข้าวอดน้ำตั้งแต่เมื่อคืนละนะครับ 2 ทุ่มนี่เลิกดื่มน้ำ เลิกกินข้าวเลิกอะไรทุกอย่างนะฮะ เช้ามาตรวจเลือดมาเจาะเลือด พอเจาะเลือดเสร็จตอนเย็นนะเราก็ไปตรวจ เขาเรียกว่าตรวจนอกเวลา เราก็ทำตามกฎอย่างนี้มาโดยตลอดแล้วครับไม่มีอะไรที่ ขัดข้องหมองใจ แล้วก็ได้รับการบริการเป็นอย่างดีอย่างที่บอกมาแล้ว แต่ปรากฏว่าเมื่อวานไปนะฮะ เราไม่รู้หรอกครับว่าเขาย้ายนะฮะเขาย้ายตึกเมตตาไอ้กลุ่มที่ไปอยู่ตึกเมตตาเนี่ยนะฮะที่เราไปจุดตรวจประจำเนี่ยนะฮะไปไว้ที่เดิม ก็คือห้องเบอร์ 12นะ ติดกับทางตึกของหลวงพ่อเกษมเขมโก เราก็ไปฮะ จอดรถเสร็จเราเดินไปเรายังนึกชมในใจว่าอ้าว วันนี้เขาทำดีเว้ย มีที่ให้ล้างมือด้วย มี เจลนะครับ ให้ เรา ทามือทาไม้ด้วย ปรากฏว่าในขณะที่เราจะขึ้นไปเนี่ยนะครับก็ไปเจอยามครับ นะครับไปเจอยาม แทนที่ยามเนี่ยจะอธิบายนะครับ กับพยาบาลคนหนึ่ง แทนที่จะอธิบายเราดีๆบอกเราดีๆก็ได้นะพี่ ลุงป้าน้าอาอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะตรงนี้เขาย้ายไปอยู่ตรงนู้นแล้วครับ พอดีตรงนี้เขาใช้เป็นที่ของการตรวจเกี่ยวกับเรื่องของโควิด เพราะเราไม่รู้หรอกครับเพราะเขาไม่ได้ประกาศ นะฮะแล้วป้ายเป้ยตรงไหนก็ไม่ชัดเจนนะฮะ นะครับ แต่ปรากฏว่ายามใช้อารมณ์ครับ ยามโรงพยาบาลศูนย์ลำปางนี่แหละครับใช้อารมณ์ เอาจะขึ้นไปไหนกันเนี่ย ขึ้นไปไม่ได้ เราก็บอกว่าเอาผมมาตามที่หมอนัด ย้ายไปอยู่โน่นห้องเบอร์12ไม่รู้เรื่องเลยไงอะไรทำนองนี้นะครับรู้สึกว่ายามที่โรงพยาบาลศูนย์เนี่ยกวนส้นตีนบ่อยๆนะครับกวนส้นตีนมากๆผมจะไม่พูดไม่ว่าอะไรนานมาแล้วนะหลังจากที่เราเคยเจอเคยประสบเหตุ กับไอ้ความกลางของ บริษัทยามแห่งเนี้ย เราเจอเมื่อวานแล้วก็เจอพยาบาลคนหนึ่งนะก็บอกว่าขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ไปทางโน้น แล้วกูจะรู้ไหมครับว่าแล้วไอ้พวกมึงเนี่ยได้ประกาศไหม ได้แจ้งไปทั้งสื่อมวลชนบ้างหรือเปล่าเพื่อที่จะให้ออกอากาศประกาศบอกกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ว่าไอ้ตึกเมตตาเนี่ยตอนนี้เขาใช้เป็นศูนย์เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจโควิด ไม่ใช่ตรวจไอ้ประจำ ไม่มีใครรู้หรอกครับ และผมก็เชื่อว่าหลายคนก็คงจะต้องไปตรงนี้เหมือนกัน และถ้าไปแล้วถูกด่าอย่างนี้ความรู้สึกมันก็เสีย นะครับ เมื่อวานนี้จริงๆแล้วนะผมโทรไปบอกกับทาง เจ้าหน้าที่แล้วว่าช่วงนี้เป็นโควิดผมไม่ต้องไปได้ไหม ก็บอกไม่เป็นไรมาเหอะคนไม่เยอะ เราก็ไป แต่พอไปเจออย่างนี้เข้าเนี่ย นะ ถามว่าไอ้คำพูดดีๆมีเยอะแยะไป นะครับ บอกสิครับลุงครับป้าครับพี่ครับ หรือไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้เหี้ยอะไรก็ได้ บอกตอนนี้เขาย้ายไปอยู่นู่นแล้วครับตรงนี้เขาทำเกี่ยวกับเรื่องของโควิดแค่นี้ก็จบ ง่ายๆใช้คำพูดได้ ก็ไม่ทราบว่าพวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกัน นะฮะ ใช้อำนาจความเป็นยามของโรงพยาบาล หรือว่าใช้อำนาจอะไร พฤติกรรมอย่างนี้แหละครับที่มันจะต้องถูกโจมตี แล้วก็ถูก ออกมากล่าวหาออกมาว่าอย่างที่กำลังพูดอยู่ในขณะนี้ เพราะฉะนั้นถ้าหากโรงพยาบาลยังไม่ดำเนินการ ดูแลแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไม่มีการว่ากล่าวตักเตือนยังไม่มีการดำเนินการใดๆยังปล่อยไว้เป็นอย่างนี้แน่นอนครับกับผมเต่านินจาเนี่ยนะก็จะด่าแม่งอยู่อย่างนี้แหละ จะด่าแม่งทุกวัน เพราะคุณต้องเข้าใจหน่อยครับว่า บางที่บางทางเขาเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่มีใครเขารู้หรอกทั้งหมดเนี่ย เพราะฉะนั้นไอ้คำพูดดีๆนี่ไม่ตายครับ ถ้าเราลงไป อย่างนู้นอย่างนี้พูดจาไม่ดีอันนั้นอีกอย่างหนึ่งนะท่านสมควรที่จะตอบโต้หรือตบปากเขาได้ แต่เราลงไปเราไม่รู้เพียงแต่เราก็บอกว่า ผมมาตามหมอนัดครับ ไปทางโน้นทางนี้ขึ้นไม่ได้ อะไรทำนองเนี่ยเหมือนกับไม่พอใจเฮ้ยแล้วกูไปทำเหี้ยอะไรให้มึงอ่ะที่มึงไม่พอใจเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไปยังท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์ลำปางฝากไปยังสสจ.จังหวัดลำปางด้วย นะครับ อย่ามัวแต่ไป ตั้งหน้าตั้งตา นะ กลั่นแกล้งกัน นะครับเจ้าหน้าที่หลายๆฝ่ายหลายๆคนเนี่ยนะฮะ อย่ามัวแต่ไปตั้งหน้าตั้งตากลั่นแกล้งกัน นะอย่างเช่นเรื่องของลุงแดงเนี่ย เขากำลังรับบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือคณะแพทย์พยาบาลที่เขาทำงานเสี่ยงนะไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างหรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆ ที่เขาทำงานเสี่ยงกับโควิดเพราะเขาอยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะฮะ เป็นขวัญกำลังใจ ก็ยังถูกร้องเรียนนะฮะ การที่ถูกร้องเรียนก็เพราะว่าลุงแดงไปรับบริจาคได้เงินมาหลายแสนนะได้เงินเป็นล้าน ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเขาไม่พอใจเรื่องอะไร จึงต้องมาออกมาต่อต้าน ทั้งที่บัญชีก็เป็นบัญชีของโรงพยาบาลไม่ใช่บัญชีลุงแดง แต่ผมแอบไปทราบข่าวมาว่า ไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ไปทราบข่าวมาว่า ทางโรงพยาบาลเกาะคา ได้ทำเป็นศูนย์ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของผู้ป่วยหรือผู้ติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็มีองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางให้งบประมาณไป40 ล้าน นะครับ มันก็เลยกลายเป็นแหล่งแหล่งหนึ่งนะฮะ ที่แต่ละคนก็พยายามมอง จะมองด้วยผลประโยชน์จะมองด้วยอะไรไม่ทราบ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเกิดความไม่พอใจที่ลุงแดงไปรับบริจาคแล้วเอาเงินมาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ขออภัยช่วยเหลือเป็นขวัญกำลังใจให้กับคณะแพทย์พยาบาลลูกจ้างและเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆที่โรงพยาบาลศูนย์ลำปาง ว่าทำไมไม่รับบริจาคแล้วเอาไปที่นู่น ก็ขนาดแพทย์ผู้เป็นเหมือนเทวดาแพทย์ผู้มีความเมตตายังคิดกันอย่างนี้ ก็ไม่แปลกใจเลยครับว่าเขาถึงเลี้ยงยามปากคอกวนส้นตีนอย่างนี้เอาไว้ที่โรงพยาบาลศูนย์ลำปาง ไม่แปลกใจหรอกครับ เพราะขนาดแพทย์เองก็ยังมีการขัดแข้งขัดขากัน เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ใส่ใจว่าประชาชนนั้นเนี่ยเขามาใช้บริการเนี่ย นะฮะจะมีความรู้สึกอย่างไร หรือเขาจะคิดว่าไอ้ประชาชนก็หมูหมากาไก่ตัวหนึ่งละวะ ใช่ไหม แต่แล้วจะด่ามันยังไงก็ได้จะประณามมันยังไงก็ได้ ถ้าหมอบางคนบางพวกพูดอย่างนี้ดูอย่างนี้เนี่ยนะครับผมว่าไม่สมควรที่จะเป็นหมอครับ ไม่สมควรนะ ท่านย้ายไปเถอะครับ น่าจะรู้อยู่ว่าใครเป็นใคร เพราะงั้นท่านไปย้ายไปอยู่สสจ.ก็ได้ย้ายไปอยู่จังหวัดอื่นก็ได้หรือย้ายไปเป็นผู้อำนวยการ ไอ้ศูนย์โควิดที่เกาะคาเลยก็ได้ อย่าอยู่เลยครับ ถ้าอยู่แล้วเป็นอย่างนี้ขัดกันไปขัดกันมาอย่างนี้ เอาอารมณ์ตรงนั้น แทนที่จะเอาอารมณ์ตรงนั้นมาคุมบุคลากร ให้พูดจาดีๆ เพราะคนไข้เนี่ยนะจะเป็นคนเฒ่าคนแก่เป็นคุณตาคุณยายคุณป้าคุณหาคุณเหวอะไรก็ตามมันก็คน ไม่ใช่พวกมึงเป็นเทวดาไอ้เหี้ยแม่งเป็นแค่ยามนี่นะ แล้วก็พยาบาลบางคน ที่ปากเริ่มอัปรีแล้วครับ ถามว่าไอ้พูดจาอย่างผมเนี่ยปากคอเราะร้ายใช่ แต่ถามว่าไอ้คนที่พูดดีๆประจบสอพลอเลียส้นตีนเนี่ย เคยทำอย่างพวกผมไหม ผมกับลุงแดงต่อสู้มา เรื่องโครงการไอ้ตึกผ่าตัดหัวใจ เราเดินสายหาเงิน นะครับ จนในที่สุดก็ประสบความสำเร็จแล้วใครได้ประโยชน์ล่ะ ประโยชน์ก็ทำให้พ่อแม่พี่น้องไม่ต้องไปรอเข้าคิวที่จังหวัดเชียงใหม่ในการผ่าตัดหัวใจ และจังหวัดอื่นๆก็ไม่ต้องแห่กันไปที่จังหวัดเชียงใหม่มาที่จังหวัดลำปางได้ นั่นคือสิ่งที่เราได้ต่อสู้กับความเลวระยำอัปรี นะของคนหลายคนครับ ที่ออกมาคัดค้านออกมาด่าเราบ้างด่าลุงแดงบ้างไปร้องเรียนลุงแดงบ้างอะไรต่อมีอะไรเนี่ย แต่สุดท้ายเมื่อมันสำเร็จเนี่ยถามว่ามีชื่อผมกับลุงแดงเป็นผู้ร่วมในการดำเนินงานตรงนี้ หรือไม่ เราติดใจหรือไม่ไม่เคยติดใจ เพราะเราทำงานเนี่ยเราไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอยู่แล้ว นั่นคือสิ่งที่เราทำ ก็แล้วทำไมล่ะพอมาถึงเรื่องโควิดตรงนี้เนี่ยนะผมรู้สึกดีใจนิดหนึ่งนะ วันนั้นมูลนิธิเราไปบริจาคเงินจำนวนหนึ่งนะฮะ ไม่มากไม่น้อยนะครับสำหรับเรามูลนิธิเล็กๆก็คือได้รับบริจาคมาจากพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์นี่แหละครับทั้งไทยใหญ่ทั้งกะเหรี่ยงทั้งมอญทั้งพม่าเนี่ย นะจำนวน 10,000 บาทเราไปมอบให้กับทางอำเภอเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจแล้วก็มี อาหารบางส่วน ถ้าผมไปมอบให้โรงพยาบาล ผมคงจะเสียใจมากกว่านี้ถ้าไปมอบเสร็จแล้วรู้ว่ามีการกัดกันมีการทะเลาะกัน อย่างที่มันปรากฏอยู่ในขณะนี้เนี่ยจะเสียใจมากเลย นะ ในฐานะที่เราก็ไปใช้ที่บริการโรงพยาบาลนี้ และเราก็ สร้างอะไรให้กับโรงพยาบาลนี้ทั้งเรื่องของการนำเสนอข่าวเรื่องของอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมาย ไปดูหนังสือพิมพ์สกิดข่าวเล่มเก่าๆได้ครับก่อนที่จะมาทำออนไลน์เต็มตัวเนี่ย นะครับไปดูได้ครับ ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร เราไปเปิดงานกันเราไปหาเงินกันนะกับลุงแดง นะที่เชียงใหม่อะไรต่อมีอะไรเนี่ย นะเราได้ต่อสู้เราได้ช่วยเหลือใครต่อใครมาบ้าง แม้แต่น้องนิก ไอ้ที่หัวใจอยู่ทางขวา เราก็จับมือกับลุงแดง แล้วก็จัดงานหางบประมาณในการช่วยเหลือนั่นคือการช่วยเหลือเราไม่เคยไปหักหน้าเสือ เราไม่เคยไปหักเปอร์เซ็นต์ ความจริงตรงนี้เนี่ยนะที่ผมมาพูดเนี่ยไม่ใช่เพื่อที่จะมาอวดหรือมาอะไรแต่อยากจะบอกว่า ก็เราก็ทำให้อย่างนี้ลุงแดงก็ตั้งหน้าตั้งตาทำอย่างนี้ แต่แทนที่ผู้บริหารบางคนบางกลุ่มบางพวก จะใช้เวลาไปดูแลเรื่องของบุคลากร กลับ ไม่ทำ แล้วก็ทำให้ยามกลางเหลือเกินฮะกลางมากโรงพยาบาลเนี่ยไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวว่างๆจะไปถ่ายทอดสดที่หน้าโรงพยาบาลเลยไอ้ที่เขาบอกว่าห้ามถ่ายภาพนั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู นะและจะรู้ว่าไอ้นักข่าวอย่างผมเนี่ย มันผ่านอะไรมาบ้างในชีวิตนี้ มันผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านความเป็นความตายมาเท่าไหร่แล้วผ่านคุกผ่านตารางมา มากน้อยแค่ไหนอย่างไร ไม่อย่างนั้นเนี่ย มันก็จะ เป็นอยู่อย่างนี้ และเรื่องนี้ผมไม่ฝากใคร เพราะ มีโอกาสที่จะไปดำเนินการถ่ายทอดสด เพราะเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันโอ้ สบายมาก ไม่เหมือนกับเมื่อก่อนสมัยอยู่ช่อง 7นั้น มันต้องส่งเทปส่งข่าว ถ้าเขาออกให้ก็เป็นข่าวถ้าเขาไม่ออกให้ก็จบกันไป แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ แต่เมื่อก่อนอาศัยว่าถ้าช่อง 7ไม่ออกเราออกวิทยุของเรา เราออกหนังสือพิมพ์ของเรา นะดังนั้นช่อง 7เขาจึงออกข่าวให้ นะซึ่งเขาก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดี นะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวาน